สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิป แล้วมาหัดทำอาหารกับเราอะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำอาหารไปกับเรานะคะ เรามาพบกันอีกครั้งอะครั้งนี้นะคะ เราจะพาไปทำขนมปังหน้าหมูกันค่ะ มีเคล็ดลับและวิธีทำง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ให้แป้งอม ไม่ให้ขนมปังอมน้ำมันนะคะ แล้วก็กรอบนานนะคะ ส่วนประกอบเราก็มีไว้ให้ดังนี้นะคะ เราจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราโดยตำสามเกลอรวมกันนะคะ มีพริกไทยประมาณ สิบห้า เม็ดนะคะ กระเทียม ห้ากลีบค่ะ รากผักชีนิดหน่อยนะคะ ในการหมักหมูของเรานะคะ เราใช้แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสน้ำมันหอยกับซอสซีอิ๊วขาวอย่างละ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีไข่ไก่ หนึ่งฟองค่ะ ใช้กับหมู สามร้อย กรัมนะคะ หมู หมูบดติดมันนิดหน่อยนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เรามีขนมปังแซนด์วิชนะคะ ชนิดขาวแผ่นใหญ่ เราใช้ สิบ แผ่นนะคะ มาหั่นเป็นแผ่นเล็กๆ หนึ่งแผ่นเราจะได้ขนมปังชิ้นเล็ก สี่ แผ่นนะคะ เรามาหั่นขอบออกก่อนนะคะ ถ้าใครชอบขอบก็เอาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็หั่นออกตามนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็เอาไปอบกับเตาอบนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาของความร้อนนะคะ อบสัก สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้ก็สังเกตเตาตัวเองด้วยนะคะ ว่าร้อนมากร้อนน้อยนะคะ ให้สังเกตความเหลืองของขนมปังด้วยค่ะ ไม่ให้เหลืองมาก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราอบ สิบห้า นาที ขนมปังไม่เหลืองมากนะคะ ไม่แห้งมาก เรามาทำน้ำอาจาดกันค่ะ ต้มน้ำตาลทรายนะคะ เกลือน้ำส้มรวมกัน เสร็จแล้วเราก็มาแปะหมูกับขนมปังกันค่ะ เราตกแต่งโดยใช้ใบผักชีนิดหน่อยนะคะ กับพริก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อให้ได้สีสันของขนมปังหน้าหมูน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ หมูที่เราเอาแปะขนมปังนะคะ อย่าแปะหนามากนะคะ เพราะเดี๋ยวการสุกของหมูจะไม่ balance กับ ขนมปังนะคะ เพราะขนมปังเราอบมาแล้วให้แห้งระดับหนึ่ง ถ้าเราไม่มีเตาอบขนมปังนะคะ เราก็ตากลมให้แห้งหรือตากแดดให้แห้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตีไข่อีกหนึ่งฟองนะคะ เราจะมาทาหน้าขนมปังค่ะ ทาบนหน้าหมูนะคะ เพื่อให้สีสัน สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ สีขนมจะไม่ซีด สีหมูจะไม่ซีดนะคะ จะมีสีเหลืองนิดหน่อยน่าทานค่ะ แต่เราก็ไม่ทาเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้หมูนุ่ม ขนมปังนุ่มเกินจะไม่กรอบนะคะ ทาพอประมาณค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วเรามาทอดกันต่อเลยค่ะ เราใช้หม้อทอดเพราะว่าเราจะได้ใส่น้ำมันแล้วน้ำมันจะขังในหม้อเยอะนะคะ โดยใช้ส่วนที่เป็นหน้าแปะหมูลงก่อนนะคะ ค่อยกลับอีกด้านหนึ่ง พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นในไปใส่จานนะคะ จานนั้นก็ใส่ทิชชู่ไว้ซับน้ำมันด้วยนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะ ขนมปังไม่อมน้ำมันแน่นอนค่ะ กรอบนานด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดจนหมดเลยนะคะ ขนมปังสิบแผ่นเราตัดได้เยอะมากค่ะ สำหรับแขกสี่คนทานได้อิ่มกำลังดีค่ะ เป็นอาหารว่างรับแขก สำหรับใครคิดไม่ออกนะคะว่าจะเอาอาหารอะไรรับแขกเมนูนี้ดีแน่ๆเลยค่ะเรามีเครื่องเคียงอาจารย์นะคะ ทานเข้ากันได้ดีเลยค่ะ เรามาหั่นผักใส่น้ำอาจาดนะคะ มีหอมแดงมีแตงฟาค่ะ ใส่พริกนิดหน่อยนะคะ ถ้าพริกเม็ดสีเขียวไม่มีเราก็ใส่สีแดงได้ กรอบน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาจัดเรียงใส่ถาดนะคะ จัดดูความสวยงามของขนมปังหน้าหมูค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามแล้วอร่อยยังไงเขียนเม้นไว้ใต้ล่างให้อ่านบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับท่าน ขอกำลังใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากเราอีกครั้งค่ะ เมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับรับแขกง่ายๆค่ะ คิดอะไรไม่ออก คิดถึงขนมปังหน้าหมูนะคะ ทำง่ายแป๊บเดียวเองค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังหน้าหมูพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลองทำนะคะ สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ